แต่ละคอร์ดสำหรับคลิปที่2นะครับคอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด D minor นะครับ D minor ก็จะประกอบไปด้วยนะครับใช้นิ้วชี้ นะครับกดเส้นที่1บาร์ที่1ครับ นะครับนิ้วกลางนะครับกดเส้นที่3บาร์ที่2ครับแล้วก็นิ้วนางนะครับกดเส้นที่2บาร์ที่3แบบนี้นะครับ1 3 2แล้วกดให้แน่นๆนะ สังเกตนะครับว่านิ้วครูจะอยู่ เรียกว่า อยู่ เกือบจะกึ่งกลางนะครับ เราก็ดีดลงไป4ครั้งนะครับอันนี้ครูจะให้ดูภาพที่ชัดเจนในการจับคอร์ดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีภาพรวมในการเล่นนะครับ แล้วก็ดีดไปเลยครับ นี่คือ D minor นะครับ1 3 2นะครับ ต่อไปนะครับคอร์ดที่2ในคลิปนี้จะเป็น G7 นะครับ G7 ก็คือตัว G แล้วก็เลข7นะครับ นิ้วชี้นะครับ เส้นที่1บาร์ที่1ครับ นะครับแล้วก็นิ้วต่อมานะครับนิ้วกลางครับเส้นที่5ครับอันนี้จะยากนิดหนึ่ง จะห่างกันนิดหนึ่ง เส้นที่5บาร์ที่2แล้วก็นิ้วนางครับ เส้น6เลยครับบนสุด บาร์ที่3ครับนี่ สังเกตดีไหมครับว่าเราจะกดยังไง1 5 6ครับ ทีนี้เราก็ฝึกเปลี่ยนให้ทันนะครับ1 3 2เห็นไหมครับจะมีนิ้วที่ย้ายไปนะครับ ก็คือ นิ้วนางกับ นิ้วกลางนะครับจะย้ายขึ้นมาบน เห็นไหมครับนิ้วชี้จะอยู่ที่เดิมนะ1 3 2ยกขึ้นไปพร้อมๆกัน นี่แบบนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราเล่นเราก็พยายามเปลี่ยนให้ทันนะครับ4 ครั้งนะใน1ห้องเราเล่นอย่างละ1ห้อง นี่ท่านี้นะครับเสร็จแล้วก็เอามารวมกันนะครับพยายามเล่นทั้ง4คอร์ดให้ได้นะครับ C A minor D minor G7 ครับ วนอยู่อย่างนี้ไปครับวนไปเรื่อยๆ C A minor ครับ D minor ครับ G ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับ สำหรับอันนี้จะเป็นภาพรวมนะครับนักเรียน ดูเมื่อกี้ที่เราสอนไปก็คือ D minor นะครับ D minor 1 3 2 แล้วก็ G7 นะครับ 1 5 6ทีนี้ที่เราเวลาเราเล่นนะครับเราก็ดูมือขวานะครับ มือขวาเนี่ยเวลาที่นักเรียนเล่นนักเรียน ต้อง ไปเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องหยุดครับถึงแม้ว่าบางทีเราจะจับคอร์ดบอร์ดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราต้องรักษาเรียกว่ารักษาจังหวะไว้นะในเพลงเนี่ยคอร์ดเราจะบอร์ดช่างมันเราเล่นไปนะ เนี่ยบอร์ดช่างมัน เล่นไปเลย เล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจครับมันบอร์ดช่างมัน มาเราก็ค่อยพยายามถ้ามันบอร์ดเราทำไงครับเราช้าลงครับเราช้าลง เห็นไหมครับเราช้าลงเราเปลี่ยนไม่ทันเราช้าลงครับ ปัญหาของการเล่นกีตาร์คือ 1 บอร์ด 2 ก็คือ ดีดไม่ต่อเนื่อง คือไม่ต่อเนื่องกัน เห็นไหมครับเราช้าลง ทีนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เราเป็น D minor กับ G7 มือก็ ลงไปเลยครับ ลงไปเรื่อยๆนะ D minor 1 2 3 4 G ครับ 1 2 3 4 D minor ครับ 1 2 3 4 G7 ครับ 3 4 D minor ครับ 1 2 3 4 G7 ครับ 2 3 4 D minor ครับ 2 3 4 G7 ครับ 2 3 4 เมื่อเรา ได้นะครับ มือขวาเราจะลงอย่างเดียวก่อนนะครับ อันนี้ เราไม่ได้เป็นจังหวะนะครับ เดี๋ยวครูจะค่อยสอนจังหวะต่อนะครับ ตอนนี้เราเอามาเชื่อมกัน 4 คอร์ด เราก็เริ่มจาก C นะ ในคลิปที่แล้วนี่จะเป็น C C นะครับ A minor D minor G7 นะครับ พยายามเล่นให้ต่อเนื่องกัน มือขวามันจะช้าไม่เป็นไร นะครับ มือขวามันอาจจะช้าช่างมัน นะ เราก็ทำให้มันช้าลง นะ มือขวาเนี่ยดีมันต้องไอการเล่นกีตาร์นี่มันจะต้อง เรียกว่าสัมพันธ์กันระหว่างซ้ายกับขวา ขวาจะเป็นตัวคุมจังหวะ ดังนั้นไอ้จังหวะของเราต้องไม่หยุด นะครับ เวลาที่เราเล่น นะมือซ้ายจะเป็นคอร์ด ก็พยายามฝึกจับคอร์ด บางทีเวลาเราฝึกนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องดีดก็ได้ เราฝึกมือซ้ายอย่างเดียว นะมือซ้ายอย่างเดียวทำไงก็จับไปเรื่อย เปลี่ยนบางทีนั่งดูทีวีอยู่เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน นะเปลี่ยนคอร์ด เปลี่ยนอย่างเดียว ไม่ต้องดีดก็ได้ครับ นะเอาเป็นส่วนๆไป เพราะว่าคนที่ทำสองมือแล้วอาจจะลำบากกับชีวิตนิดหนึ่งงั้นเราก็ฝึก ด้านเดียวก่อน ฝึกข้างเดียวก่อน อ่ะโอเคแล้วเรามาเริ่มพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจาก C นะครับ อยากให้ดู C กัน C จับอย่างนี้นะครับ A minor ครับ D minor G7 นะสังเกตว่าคอร์ดมันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ C A minor นะ D minor G พร้อมกันนะครับ ลองฝึกซ้อมพร้อมๆกัน นะค่อยๆทำไป เดี๋ยวคุณจะเล่นช้าๆนะครับ เริ่มจาก C นะครับ อย่างละ 1 ห้อง เราจะเล่นทั้งหมด 4 รอบ โอเคนะครับ 4 รอบนะครับ 4 รอบ ตัว 3 4 C ครับ 2 3 4 A minor ครับ 2 3 4 D minor ครับ 1 2 3 4 G7 ครับ 1 2 3 4 C 2 3 4 A minor 1 2 3 4 D minor 1 2 3 4 G7 1 2 3 รอบที่ 3 ครับ C 1 2 3 4 A minor 1 2 3 4 D minor 1 2 3 4 G7 1 2 3 รอบสุดท้ายครับ C 1 2 3 4 A minor 1 2 3 4 D minor ครับ 1 2 3 4 G7 1 2 3 4อันนี้เป็น เรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ก็ลองฝึกทำตามดูครับนะถ้าเรามีความตั้งใจเราจะทำได้ครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นแบบฝึกนะครับ แบบฝึกที่เราจะช่วยให้นิ้วเรานะครับ เรียกว่าได้เคลื่อนที่แล้วก็ เรียกว่าทำให้เราอาจจะจับคอร์ดได้ง่ายขึ้นด้วย ถ้าเราฝึกทุกๆวันนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ฝึกจับคอร์ดอย่างเดียวแต่ว่าเราจะฝึกเป็นแบบฝึกนิ้วนะครับ นะแบบฝึกที่1นะครับดูดีนักเรียนเราใช้นิ้วในการกดนี้ประมาณ4นิ้วนะครับ ผมจะให้นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้ นิ้วชี้เป็น1นะครับ นิ้วกลางเป็น2นิ้วนางเป็น3นิ้วก้อยเป็น4นะครับผมจะเรียกแบบนี้1 2 3 4นะครับ อันดับแรกเลยเราลองเอามือนี่กางลงไปนะครับ แบบนี้ในแต่ละบาร์นะครับกางออกแบบนี้ เมื่อเรากางได้แล้วนะครับ ลองฝึกดูครับ ง่ายๆเลยแค่วางก่อน วาง ลองฝึกก่อนนะครับ ลองแยกดูครับ เราจะมาอย่างนี้นะครับ เราจะกดแบบนี้ ทีนี้แบบฝึกนี้จะทำยังไงครับ เราจะใช้วิธีการเหมือนนับเลขครับ1 2 3 4นะครับไอ้1 1นี่ก็คือนิ้วชี้ถูกไหมครับ2นิ้วกลาง3นิ้วนาง4นิ้วก้อย นะครูบอกว่า1 2 3 4แสดงว่าเราจะกดตามหมายเลข1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 4ยังไม่ต้องทำอะไรครับ มือซ้ายก็ไม่ต้องทำอะไร นะมือซ้ายก็ปล่อยไปอาจจะจับไว้ก็ได้ นะ1 2 3 4แค่นี้พอแตะๆพอครับ1 2 3 4นะถ้ามีแรงก็กดไว้เลยครับ1 2 3 4นะคล่องแล้วไปเส้นที่2ครับ1 2 3 4เส้นที่3ครับ1 2 3 4เส้นที่4 1 2 3 4เส้นที่5 1 2 3 4เส้นที่6 1 2 3 4 นะครับแล้วก็ไล่ลงมาครับ5 1 2 3 4นะ4 1 2 3 4 3 1 2 3 4 2 1 2 3 4แล้วก็เส้นที่1ครับ1 2 3 4เรา ค่อยๆทำนะครับ ไม่ได้เอาความเร็วอย่างเดียวเราต้องเล่นให้สม่ำเสมอนะครับครูเน้นว่า เท่ากัน ไม่ต้องเร็วก็ได้แต่เท่ากันถ้าช้าก็ช้าแบบเท่ากัน1 2 3 4 1เหมือน1วินาที2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ลงมาครับ1 2 3 4ลงมาครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับเราทำแบบนี้ครับนักเรียนทำจนเราคล่องนะครับไม่ต้องเร็วแต่ว่าเท่ากันครับ นะเข้าใจไหมครับไม่ต้องเร็วแต่เท่ากันถ้าใครมีความสามารถก็อาจจะเร็วขึ้น1 2 3 4เลยไล่ไปเลยครับ นะอันนี้คือมือซ้ายอย่างเดียวนี้เมื่อเราได้ ซ้ายปุ๊บมือขวานะครับ มือขวาเราใช้ปิกแบบนี้ นะครับมือขวาเวลาที่เราดีด นะครับ เราจะดีดสลับไปเรื่อยๆครับ1ลงครับ1จะเป็นลง2จะขึ้นครับ2 3จะลงครับ4จะขึ้นครับ ก็คือสลับไปเรื่อยๆครับสลับไปเรื่อยๆ รูปแบบมันจะออกมาแบบไหนครับ ผมขยับให้ดูนะครับ ดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ลงก่อน ขึ้นครับ ลงครับ ขึ้นครับ เห็นไหมครับ ฝึกทีละเส้นครับ1 2 3 4ปิกสลับด้วยนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4เส้นเดียวก่อน1 2 3 4จากนั้นเมื่อเราได้แล้วเส้นที่1นะครับยังไม่ต้องข้ามไปนะครับถ้าเส้น1ทำไม่ได้ไม่ต้องไปต่อนะครับ1 2 3 4เห็นไหมครับ1 2 3 4 1 2 3 4เมื่อเราได้เราขึ้นไปเส้น2ครับ สังเกตมือขวานะครับปีกครูจะสลับไปด้วย ขึ้นไปเรื่อยครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ แล้วก็ลงมาครับ
ดูนะครับเมื่อเรา
เหมือนกัน มาดูนะครับพอเราได้ปุ๊บเราก็ ช้าๆครับ1 2 3 4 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 1 2 3 4แมปขึ้นไปอย่างเดียวนะถ้าไม่ได้นักเรียนฝึกจากเส้นเดียวครับเส้นล่างสุดเลยมันจะง่ายครับเพราะว่านิ้วเราจะได้ไม่ต้องขึ้นมา1 2 3 4เห็นไหมครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ไปเรื่อยครับ1 2 3 4 1 2 3 4จนคล่องครับเราค่อยเปลี่ยนเส้นนะครับเปลี่ยนเส้นไปเส้น2นะครับ ซ้ำๆไปครับ ไปเรื่อยๆเลยครับจนถึงเส้น6แล้วครับเราก็ไล่ไปไล่ขึ้นไล่ลงจนเราคล่องนะครับ คุณเน้นว่า มือขวาสม่ำเสมอกันนะครับมือขวาสม่ำเสมอเวลาที่เราเล่นนะครับเราขึ้นไปนะครับทีนี้มือขวานะครับเราก็ต้อง เวลาเราดีดสังเกตว่าเทคนิคนะครับในการที่เราจะดีดแบบนี้นะครับเราจะมีส่วนนิ้วของครูเนี่ยครูจะติดไว้ที่กีตาร์นะครับยึดไว้อย่าลอยขึ้นมานะครับการลอยทำมันไม่มีทำให้น้ำหนักมันไม่ได้ครับ นะดังนั้นเรา เอานิ้วใดนิ้วหนึ่งก็ได้ครับแตะไว้ที่ตัวกีตาร์ไว้ เพื่อเหมือนเป็นหลักไว้เวลาที่เราขยับนิ้วเราจะได้มีแรงและแม่นยำด้วยนะครับถ้าลอยมาเนี่ยเดี๋ยวมันความแม่นยำมันจะหายไป นะครับอันนี้แบบฝึกเราทำไปนี่เราก็ทำฝึกไปเรื่อยๆครับทุกวันเดี๋ยวเก่งเองครับ ลองฝึกกันดูครับ